สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020 สัปดาห์นี้เป็นนัดที่ 19 ของฤดูกาลนะครับคุณผู้ชมมาที่สนามบุญญจินดาบ้านของโปลิศเทโรครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC
โปลิศเทโรนะครับทีมอันดับ 12 ของตารางนะครับเจอกับทางด้านการท่าเรือทีมอันดับ 2 ของตารางนะครับ
เริ่ม battle ครับเกมนัดที่ 19 ของฤดูกาลที่บุญญจินดาครับโปลิศเทโรออกบอลก่อนเอาเลยครับได้จังหวะควบขึ้นมาแล้วอาทิตย์บุตรจินดาธีรเทพขวาสุดนะครับมีแล้วให้เข้ามาย้อนหลังแล้วถึงดราแกนใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0 โอ้โหโปลิศเทโรออกนำจนได้ครับ ในช่วงนาทีที่9ได้ประตูที่ต้องการครับ
โอกาสครั้งที่ 2 ของเกมนี้ของโปลิศเทโรครับ ก็ทะยานขึ้นนำนะครับ 1-0 จากทางด้านของดราแกนบอสโควิชเจ้าตัวได้โอกาสยิงครั้งแรกก็เป็นประตูเลยนะครับ ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเกมรุกจากนัดที่แล้วเนี่ยถือว่าต่อเนื่องมาถึงนัดนี้เลยนะครับนัดที่แล้วยิงได้ 5 จากโอกาสยิงตรงกรอบ 8 ครั้ง เกมนี้เทโรออกสตาร์ทได้ยิงตรงกรอบ 2 ครั้งได้เป็น 1 ประตูนะครับต้องชมทางด้านของอาทิตย์บุตรจินดาที่เปิดหักกลับมาและบอลเลยมาถึงบอสโควิชครับวิ่งเข้ามาวางเท้ายิงเข้าไปนิ่มๆนะครับเสียบเสาเฉียบคมมากครับ
แม่บอลมันก็ลอดขาซูเบลแต่จริงๆอ่ะมุมคมจริงๆครับอย่างที่คุณนิติพันธ์บอก เลือกไว้แล้วครับมีพื้นที่แล้วก็เวลาครับบอลเหมือนจะจ่ายย้อนหลังแล้วนะครับธีรเทพนะวิ่งเลยไปแล้ว
ก็เป็นประตูแรกนะครับที่บอสโควิชยิงได้ให้กับทางด้านของโปลิศเทโรนะครับ หลังจากที่ย้ายมาในเลก 2นะครับ
โอ้รับอยู่แดน2ด้วยครับแล้วโยนเข้าในมาโบลี่ได้เทคไม่ได้ครับอีกทีโอ้ชนคานครับโอ้โหปัดลูกนี้ จังหวะมงเนี่ยน่าจะเป็นเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับ
ต้องชมประสิทธิ์พดุงโชคนะครับที่ถอยไปปัดทิ้งไปชนคานออกไปด้วยนะครับ
โซเรสต้องทิ้งเข้าไปด้านในเองเอาเทคตัวไม่ดีเขาถามบุริยาซัดลูกเดียวโอ้โห แม่จังหวะเด้งๆของเนลสันบุริยาครับ ไอแซคคอนนี่นี่ขึ้นมงพลาดเองครับโอ้โห
เปิดสวยมากครับเซโรซูเรสพักอกสวยแต่ยิงลูกนี้ มันยิงใต้บอลแล้วมันสูงไปครับ
ดราแกนรอขวาเติมเอกชัยให้มาเลยครับเอกชัยถึงเส้นหลังแล้วผ่านลูกนี้ชาร์จไปโอ้โห แม่เกี่ยวไว้เลยครับบอลยังไม่หลุดเข้าไปในนะครับ โอ้โหเกี่ยวไว้ได้ทันครับวรวุฒิ
ลูกนี้ขึ้นมาสวยนะครับโปลิศเทโรเอกชัยสำเรเปิดเข้าไปแล้วถึงครับชูลป้า ปฏิกิริยายอดเยี่ยมนะครับวรุษศรีสุภาครับช่วยทีมรอดพ้นการเสียประตูไปถ้าโดนลูก2นี่สถานการณ์นี่ก็จะลำบากมากขึ้นแล้วครับ
ดราแกนขอลองเปิดเข้ามาแล้วชูลาป้าได้โบกลูกเดียวโอ้โห
โอกาสที่จะต้องเลือกเล่นครับจะเล่นหัวหรือเล่นเท้าเนี่ยมันเลือกลำบากเพราะว่ามันกักๆนะครับเนี่ย แล้วก็โดนไม่เต็มนะครับออกหลังไปแม่
ดราแกนเก๋าพอนะครับให้ต่อธีรเทพ ไม่ยอมคายบอลทิ้งง่ายๆแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นว่าโปลิศเทโรนั้นขึ้นนำ1-0ครับจากดราแกนบอสโควิชครับ เริ่มสู้กันต่อครับอีก 45 นาทีครึ่งหลัง ตอนอยู่ท่าเรือโอกาสลงเล่นน้อยแล้วเปิดลูกนี้เข้ามาได้เทคตัวขึ้นโบถึงด้วยครับเดียโกชูลาป้าแต่ปะทะกับบอลวุฒิศรีสุภาในกรอบแบบนี้กรอบ6หลานี่ต้องดูแลประตูพิเศษครับ
วรวุฒิออกมาถึงบอลได้พร้อมๆกันเลยครับ
ต่างคนต่างมองบอลนะครับเปิดเข้ามาได้เทคตัวบอกลูกเดียวโอ้โหควานไดฮีขึ้นบอกครับ สุดปลายมือของวรวุฒิศรีสุภายังปัดทิ้งไปได้ครับ
เป้าหมายอยู่ที่ควันใจฮีนะครับที่ถอยตัวลงมามงแต่ถือว่ามงได้กำลังจะมุดเข้าเสาสอนะครับแต่วรวุฒิศรีสุภานี่ยอดเยี่ยมนะครับพุ่งปัดทิ้งไม่ได้
มีชูลป้าเจอกับทางเอเลสดอลเปิดเข้ามาชูลป้าได้เทคตัวขึ้นหมองต้องปัดเลยครับโอ้อีกครั้งหนึ่ง
รูปร่างสูงใหญ่กว่าแล้วถอยลงมาไม่มีใครประกบตรงนั้นนะครับชูลป้านะครับ
อยู่ใกล้ๆครับบดินทร์เหลี่ยมขวาซ้ายเป็นทางสตูเบิลแล้วยิงเลยโอ้โหลูกนี้ มาต้องบินปัดครับประสิทธิ์อ่านรอไว้แล้วครับเผลอไม่ได้นะครับ
ประสิทธิ์นั้นลอยตัวปัดปลายมือครับก็เกือบตีเสมอครับทางด้านของการท่าเรือ
เปิดเข้าไปด้านในเป้าหมายคือควอนไดยีบอลลงได้เอ้าเกี่ยวลูกนี้หนีเอเลียสจิ้มอีกทีหนึ่งมาเข้าทางอาทิตย์ใส่ลูกเดียวโอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ยิงประตูทีมเก่าครับอาทิตย์ปุจินดาต้องขอโทษเลยครับ 2-0 ครับ
ยิงเต็มข้อครับตรงตะข่ายครับ หมดสิทธิ์ครับวรวุฒิศรีสุภาเกมนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มดีแล้วนะครับ เซฟได้หลายครั้งแต่ลูกนี้หมดสิทธิ์จริงๆครับ
โอ้โหแล้วคนที่ไปดึงบอลหลบทางเอเลสดอลเลาะนี่ก็คือตำแหน่งกองหลังเหมือนกันอย่างควอนไดฮีด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นลูกที่ 4 นะครับของอาทิตย์บุตรจินดาที่ยิงให้กับมังกรโล่เงินนะครับในฤดูกาลนี้ ซึ่ง 2 นัดก่อนในนี้ที่ทำได้ 3 ลูกเนี่ยเจ้าตัวยิงได้ทีมชนะ 100% นะครับ
เสาไกลอีกทีหนึ่งนิติพงษ์ยัดเข้าไปเลยเสาแรกทุบออกมาครับประสิทธิ์ ลองยิงเลย แต่บอลดูแล้ว ไม่เร็วแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปนะครับ บอลมาเข้าทางของนิติพงษ์หักข้อกลับมาได้สัตว์ลูกนี้เอ้าชนคานอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับโบลี่โอ้โห แน่งๆครับโบลี่
เซฟทางด้านโปลิศเทโรไว้ได้นะครับเนี่ยยิงลูกแรกนั้นประสิทธิ์นั้นปัดไปชนคานโบลี่ได้ซ้ำนั้นไม่ถนัดนะครับ
ยังมีดราแกนบังอยู่โซเรสโยกหลบเอาแล้วครับถึงเส้นหลังผ่านในเสาแรกอีกทีหนึงโบลี่ยิงโอ้โหไม่ได้ครับ มาเข้าข้างตะข่ายครับหน้าต่าง
สลัดหนีมาสวยครับยัดเข้าไปติดประสิทธิ์แล้วบอลไปเข้าทางโบนิยามุมมันแคบแล้วนะครับจะซ้ำก็ลำบากครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นอันว่าโปลิศเทโรครับ โอ้ทำได้ครับเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไปได้2-0ครับ
เซนฟุตบอล